สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนติดตั้งและ ถอนการติดตั้งนะครับ โปรแกรม BlueStacks นะครับ ขั้นแรกครับ ค้นหาครับคำว่า BlueStacks นี่นะครับ BlueStacks คลิกลิงก์แรกครับนะครับ จะเป็นชื่อนี้นะครับ ลิงก์แท้ แล้วมาสังเกตครับ ข้างบนนี่ นี่นะฮะแล้วก็ข้างล่างนี่ คลิกไหนก็ได้ครับแล้วแต่ คลิกไปอันนึง มันจะลงมาที่นี่นะครับ คลิกเปิด เออไอ้คำว่าเปิดเนี่ยกับคลิกใช่เนี่ย Windows มันล็อกไปครับ มันไม่ให้ขึ้น เออ แล้วเราไปชมคลิปต่อเลยครับ คลิกใช่ครับ ครับ แล้วก็กดติดตั้งตรงนี้เลยครับ นี่ผมโหลดค้างไว้ละ รับสักครู่นะโหลดค้างไว้ละ เดี๋ยวก็ speed ไปเลยกัน อ่าครับ ติดตั้งเสร็จจะเป็นประมาณนี้นะครับ ติดตั้งเสร็จแล้ว ที่แล้วคือล็อกอิน ล็อกอินไป store ล็อกอินอีเมลครับ แล้วล็อกอิน ใช้เล่นเกมก็ล็อกอินซะอะไรซะ นะล็อกอินปกติเลยเราใส่ปกติเลย นี่ครับล็อกอิน แต่ผมจะไม่สอนล็อกอินนะผมจะต่อไปผมจะถอนการติดตั้งนะครับ ก็ปิดไปครับ ปิด ปิดไปนะ นะครับกดกดที่รูป Windows ตรงนี้ครับ ฟันเฟืองครับ การตั้งค่า แอปครับ แอปคนละลักษณะครับ นี่ครับ แล้วก็เลื่อนหาครับ ครับ จะเจอว่าเป็น BlueStacks อยู่ตรงนี้นะ เออ คลิกไปครับ ถอนการติดตั้ง ถอนการติดตั้ง เอิ่ม มันก็ยังไม่ขึ้นอีกนะครับ แต่มันกดใช่เหมือนรอบแรกกันแหละครับ ชมต่อได้เลยครับ ใช่ครับ นะครับ ไม่ต้องติ๊กเลยนะครับ ถอนการติดตั้งไปเลย ถอนการติดตั้ง รอครับ ครับถอนการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ